โอ้พี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้กินดีอีหลีพี่น้อง กินตั้งแต่ หัวค่ำพี่น้องเบิ่ง โอ้ หมานคักหมานแน่แล้วพี่น้องเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่ดีพี่น้อง กินแต่หัวค่ำกินคักกินแน่อีหลีพี่น้อง พู้นนะ โอ้ยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับ พบพ้อกันกับบ่าวต้นคนหากินคือเก่าพี่น้อง EP นี้ก็มาใส่เบ็ดกบคือเก่าพี่น้อง มาใส่เบ็ดกบ หมายเก่านี่ละพี่น้องหมายที่บ่าวต้นมาใส่คลิปที่แล้วนี่นะครับ คลิปที่แล้วนี่ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องได้กบอยู่ประมาณ 2 โลนี่ละพี่น้อง คลิปนี้บ่าวต้นก็เลยสิมาซ้ำหมายเก่าพี่น้องกินตั้งแต่ตะเว็นบ่ทันละตกดินเลยเด้นี่พี่น้อง มื้อนี้ถือว่าหมานแต่หัวค่ำเลยพี่น้อง บ่าวต้นใส่เบ็ดแล้วบ่าวต้นเดินกลับมาพี่น้องกลับมาเบิ่งก็เห็นโตพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตะเว็นพี่น้องเนี่ยเบิ่ง ตะเว็นยังบ่ทันละตกดินเด้นี่พี่น้องเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง นี่นะพี่น้อง ติดอีกแล้วพี่น้องติดแต่หัวเว้นเลยพี่น้อง ตัวที่3เลยเด้นี่พี่น้องแต่ว่าบ่ต้นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตัวที่2นะครับมันตัวน้อยพี่น้อง นี่อันนี้ก็ตัวน้อยคือกันพี่น้อง ตะเว็นบ่ทันละตกดินก็ได้มาแล้ว3ตัวพี่น้อง แต่ว่าเป็นตัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้องนี่ตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ โอ้พี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้กินดีอีหลีพี่น้อง กินตั้งแต่ หัวค่ำพี่น้องเบิ่ง โอ้ หมานคักหมานแน่แล้วพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ดีพี่น้อง กินตั้งแต่เว้นเลยพี่น้อง โอ้ตัวที่4นี่ตัวใหญ่คักครับพี่น้องเบิ่งพูดนะ กินตั้งแต่หัวค่ำพี่น้องว่าตัวหมานแล้วพี่น้องมื้อนี้มาสัมไม้เก่าพี่น้อง สัมไม้เก่านี่ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง เนี่ย เอาอีกแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้อง กินแต่หัวค่ำกินคักกินแน่เลยพี่น้อง พูดนะ โอ้ยพี่น้อง ยามกลับมาได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ได้กบ5ตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งตะเว็นกำลังสิตกดินได้ดิพี่น้อง แต่ว่ากบกินแล้วพี่น้องกินดีคักครับพี่น้องเดี๋ยวปลดก้อนพี่น้อง กินดีแบบนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง เดี๋ยวยามกลับไปกลัวจะเบิดเบ็ดนี่ก็ อีกหลายหลังอยู่พี่น้อง หลังนี่ก็กินพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็ถือว่าแต้มใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้ก็ได้แต้มงามอยู่นะครับ โอ้โห พี่น้อง กินดีแต่หัวค่ำนะครับ ตัวใหญ่ๆอยู่พี่น้อง กินดีแบบนี้ต้องมีรอบสามพี่น้อง ต้องมาซ้ำอีกรอบแน่นอนนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยพี่น้อง กบกินแต่หัวค่ำไปสิพี่น้อง นะ ตะเว็นยังบ่ทันละตกดินก็ถือว่ากินดีขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยล่ะพี่น้อง หลังนี้บ่กินพี่น้อง หลังนี้เหยื่อเบิดพี่น้อง หลังนี้ก็ติดพี่น้อง รู้สึกว่าหลังถัดไปนะก็ติดคือกันเด้พี่น้อง เนี่ย โอ้ย โพดคักแล้วพี่น้อง หมานกว่านี้คือสิบ่มีอีกแล้วล่ะพี่น้อง ตะเว็นบ่ทันละวิดดินพี่น้อง บ่ทันละวิดขอบฟ้านะครับพี่น้อง กบนี่ติดเป็นติดแล้วพี่น้อง สุดยอดของความหมานแล้วพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวตามเหยื่อไว้พี่น้อง สงสัยต้องได้ไปขุดเหยื่อเพิ่มอยู่พี่น้องมื้อนี้นะครับ ต้องไปขุดขี้กระเดือนเพิ่มแล้วล่ะพี่น้อง ถ้ามันกินดีแบบนี้ได้ครับพี่น้อง เนี่ยหลังใกล้ๆกันนี่พี่น้องนี่ เนี่ย หลังนี้ก็กินพี่น้อง ติดนี่ นี่ นี่ครับ โอ้ เกือบหลุดพี่น้อง เหลือเป็นมิลหนึ่ง ฮะ เกือบบ่ทันพี่น้อง ได้เวลายามเบ็ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปยามเบิ่งหลังแรกนะครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานคือตอนยามกลับอยู่บ่เนาะครับพี่น้อง บ่าวต้นใส่อยู่แถวใดละ โอ้ นี่เด้พี่น้อง หลังแรกก็ถือว่านับแต้มได้เลยครับพี่น้อง เนี่ย หลังนี้เด้ หลังนี้เด้ หลังนี้เหยื่อหายครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อหาย เดี๋ยวตามเหยื่อไว้ครับพี่น้อง บ่าวต้นก็อาจสิถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เด้อครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งสู่หลังนะครับ บางหลังถืกบ่าวต้นจั่งถ่ายนะครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทุกหลัง อยู่ไสล่ะ บ่าวต้นก็ใส่ห่างกันจักหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง มองห่างมองที่นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เหยื่อหายพี่น้อง หล่อนอีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง อู้ เสียงกบใหญ่พี่น้อง เสียงกบเต้นเข้าป่าพี่น้อง รุ่นหลังนี้เด้ หลังนี้เหยื่อยังคือเก่าพี่น้อง นะครับ โอ้ แต้มสองพี่น้อง แต้มสองกับตัวกระติดเดียวพี่น้อง นี่ครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง ก็ถือว่าได้อยู่พี่น้อง เอาอยู่นะครับ หลังนี้เหยื่อยังคือเก่าพี่น้อง หลังนี้เหยื่อหายครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้นะครับ ค่อยมาลุ้นนำกันอีกรอบสองนะครับพี่น้อง หลังนี้ก็แต้มน้อยอีกแล้วพี่น้อง นะครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง มันก็อาจจะแบบซี้ล่ะพี่น้อง อาจจะถืกตัวใหญ่แน่ตัวน้อยแน่นะครับ ปะปนกันไปนะครับ เพราะว่ากบกะบ่ทันละใหญ่แน่พี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นต้นฤดูกาลนะครับพี่น้อง กบก็ยังอาจจะยังน้อยแน่นะครับ ว่าตัวนี้ยินเสียงกบดิ้นพี่น้อง หรือว่ากบโดดลงน้ำบ่ครับ อยู่ไสนอ โอ้ พี่น้อง เนี่ย เห็นแต่น้ำติงพี่น้อง นี่ กบโดดลงน้ำครับพี่น้อง แต้มนี้ถือว่าโอเคพี่น้อง เนี่ย ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ตัวนี้ตัวไคแน่อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้อง ใหญ่ ก็ถือว่าหมานอยู่เด้พี่น้อง ยามรอบแรกนะครับพี่น้อง รอบแรกนี่ก็ได้มาหลายตัวแล้วล่ะพี่น้อง ได้มาสี่ห้าตัวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆ นะครับ ได้อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง ครับ เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง ยามเบ็ดมากะครึ่งแล้วล่ะพี่น้อง หลังนี้เด้ โอ้ หลังนี้ก็ถืกคือกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตัวบ่ค่อยใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ตัวพอดีกระดูกอ่อนพี่น้อง นี่ครับ รุ่นกระดูกอ่อนเด้พี่น้อง รุ่นนี้ ต้มเปื่อยไวครับพี่น้อง หลังนี้เด้ หลังนี้เหยื่อยังคือเก่าอยู่ครับ นี่ก็เหยื่อยังคือเก่านะครับพี่น้อง ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง นี่ครับ รอบแรกนี่ก็มีแต่ตัวรุ่นนี้พี่น้อง รอบแรกนี่ตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับพี่น้อง แต่ตัวประมาณนี้ครับพี่น้อง ตัวบ่ค่อยใหญ่ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ถือว่ามีแต้มหลายอยู่นะครับพี่น้อง เบ็ดก็ยังเหลือบ่หลายครับพี่น้อง เหลือประมาณ 10 กว่าหลังนี่ล่ะพี่น้อง หลังนี้เมื่อเว็นนี่ตอนบ่าวต้นยามกลับพี่น้อง ตอนตะเว็นบ่ทันได้ตกดินกะถือว่าถืกพี่น้อง หลังนี้ถืกนะครับ หลังนี้ก็ถืกพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เต้นของโยงเทงแยงอยู่นี่ครับ นี่ก็ถือว่าแต้มสวยเด้พี่น้อง นี่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต้มใหญ่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ของรุ่นใหม่พี่น้อง ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง หลังนี้ก็ถืกคือกันพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ก็รอบแรกนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้อง ซ้ำหมายเก่านะครับพี่น้อง ซ้ำหมายเก่านี่ก็ถือว่ายังหมานคือเก่านะครับพี่น้อง ตอนแรกบ่าวต้นคิดว่ามาซ้ำหมายเก่านี่อาจจะบ่ถืกนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังถืกคือเก่าครับพี่น้อง ถือว่ากบปีนี้นี่หลายคักหลายแน่นะครับพี่น้อง เพิ่มเป็นแต้มพี่น้อง แต้มนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้อง แต้มสวยๆ นะครับ นี่บ่าวต้นยามรอบสองเด้อครับพี่น้อง ยามรอบนี้แล้วแล้วก็กลับบ้านพี่น้อง รอบสองแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับพี่น้อง บ่าวต้นบ่ค่อยยามเดิกพี่น้อง ยามสองรอบก็พอนะครับ ว่าบ่าวต้นบ่ได้หาไปขายพี่น้อง หาไปอยู่ไปกินนะครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินแล้วก็กลับบ้านนะครับพี่น้อง หลังเก่าพี่น้อง หลังเก่ารอบที่แล้วนี่ก็ได้โตพี่น้อง รอบสองก็ยังได้คือเก่าอยู่พี่น้อง ครับ รอบสองก็ยังถือว่า ยังหมานอยู่พี่น้อง ครับ แต้มงามๆ ครับพี่น้อง ใส่เหยื่อไว้ลุ้นมื้ออื่นเช้าพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง ครับ แต้มบ่ค่อยใหญ่นะครับพี่น้อง แต้มบ่ค่อยใหญ่ก็ถือว่าเป็นแต้ม นับแต้มได้พี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้แต้มสวยเลยครับพี่น้อง ครับ แต้มใหญ่ๆ พี่น้องตัวนี้ เบ็ดก็ใกล้จะเบิดแล้วล่ะพี่น้อง บ่าวต้นยามมาก็เหลืออยู่ประมาณสี่ห้าหลังนี่ล่ะพี่น้อง ครับพี่น้อง แต้มสวยๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง เบ็ดเหลือสี่ห้าหลังนะครับพี่น้อง หลังนี้เด้ หลังนี้เหยื่อยังคือเก่าพี่น้อง หลังนี้ก็ถืกอยู่พี่น้อง จะเป็นกบน้อยครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง รอบสองนี่บ่ค่อยหมานปานใดเนาะพี่น้อง รอบสองนี่บ่ค่อยมีโตปานใดพี่น้อง บ่คือรอบแรกครับ รอบตอนที่บ่าวต้นยามกลับพี่น้อง รอบบ่าวต้นยามกลับเนี่ยถือว่าโอ้ยหมานคักครับพี่น้อง รอบสองก็พอไคแน่ พอยังเห็นโตอยู่พี่น้อง แต้มนี้ก็บ่ค่อยใหญ่พี่น้อง ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ ตัวน้อยครับพี่น้อง รอบสองนี่ก็พอมีแต้มอยู่พี่น้อง ก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ พอได้ปลดอยู่ครับพี่น้อง มีตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันไปนะครับ เหลืออีกสามหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้ายก็ได้อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวบ่ค่อยใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง หลังสุดท้ายนี่ก็ถือว่าทำงานเลยครับพี่น้อง สรุปพี่น้อง สองรอบกะเกือบเต็มรอบนี้นะพี่น้อง พุ้นนะ ครึ่งรอบเลยครับพี่น้อง ยามเบ็ดสองรอบนะครับพี่น้อง แล้วก็รอบที่บ่าวต้นยามกลับก็ได้อยู่พี่น้อง รวมแล้วก็เป็นสามรอบนั่นละพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าหมานนะครับพี่น้อง หมานคือเก่านะครับพี่น้อง ใส่หมายเก่าก็ยังหมานคือเก่านะครับ ก็ไว้ลุ้นพร้อมกันมื้ออื่นนะครับพี่น้อง มาลุ้นรอบเช้านะครับ รอบกู้เบ็ดนี่ว่าสิหมานคือเก่าอยู่บ่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้านะครับพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่ครับ ฝนตก ฝนตกแฮงครับพี่น้อง ฝนตก แล้วก็ฟ้าฮ้องดังนะครับพี่น้อง บ่าวต้นก็ได้ไปเก็บเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายนะครับ เนื่องจากฟ้ามันฮ้องดังครับพี่น้อง บ่าวต้นใช้โทรศัพท์ถ่าย กล้องจะติดเครื่องนะครับพี่น้อง รอบเช้านี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้นี่พี่น้อง ได้กบอยู่ 10 กว่าโตนะครับพี่น้อง บ่นะครับ ก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันไปนะครับพี่น้อง แต่ว่ารอบเช้านี่ตัวใหญ่หลายอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องรอบเช้านะครับ บ่าวต้นก็นั่งรอแล้วรออีกพี่น้อง นั่งรอให้ฝนเซานะครับ ว่าฝนสิหยุดตกแล้วจั่งค่อยไปเก็บเบ็ดนะครับ แต่ว่าฝนก็บ่หยุดจักเทื่อพี่น้อง บ่าวต้นก็เลยไปเก็บก่อนนะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง บ่าวต้นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเช้า ก็เดี๋ยวบ่าวต้นสิไปเทรวมกันนะครับพี่น้อง สรุปผลงานกับเมื่อคืนนี้นะครับพี่น้อง ว่าสิได้หลายส่ำใดนะครับพี่น้อง อันนี้ก็โอเคอยู่ครับ ฝนยังตกบ่เซาอยู่เด้นี่พี่น้อง บ่าวต้นได้มาลี้ใต้เถียงนาครับพี่น้อง ดังไฟผิงนำครับพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวครับพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้กะบ่าวต้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่าคลิปหน้านี้บ่าวต้นสิไปใส่เบ็ดหยังพี่น้อง